เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายระบบกัดลอกภาษานะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1267 ถึงตอนที่ 1268 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับ บรรพบุรุษที่เต๋าแห่งกฎวิธีเจ้ามันจะมากเกินไปแล้วปราจารย์จวนจริงได้ปรากฏตัวขึ้นและมาจุดๆตรงหน้าของเย่เทียนเพราะท้ายที่สุดแล้วปรมาจารย์ชิงลงนั้นก็ไม่ใช่บรรพบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งในโลกโบราณต้องห้ามและในปัจจุบันเขาก็ยังไม่สามารถที่จะยกระดับไปถึงขอบเขตนี้ได้เลยแต่ปรมาจารย์ชิงหลงนั้นอยู่ใกล้ในที่นี้ไม่สุดดังนั้นเขาจึงเดินทางมาในที่แห่งนี้เพื่อทำการจุดจางรำพุทธให้เต่าผู้แก่สู้และพุทธให้เต่าผู้จงโคพานตอนนั้นเพื่อไม่ให้พวกเขาเข้าไปด้านในของพื้นที่ต้นไม้โลกโบราณไม่เช่นนั้นบรรพบุรุษที่เต่าระดับผู้แก่สู้และพุทธให้เต่าผู้จงโคพันจำนวนมากก็คงจะรังไรเข้าไปทางที่สถานที่เหล่านี้ควรมีไว้สำหรับผู้แก่อย่างเช่นพระเจ้าปังจาพัดให้สวรรค์เท่านั้นและถ้าหากเป็นแบบนั้นในกรณีที่บุตรให้เต่าระดับผู้แก่สูและบุตรให้เต่าผู้จงโคพันได้ทำการดูดซับแรงพลังงานต้นกำเนิดของสระน้ำต้นกำเนิดโบราณแม้ว่าพวกเขาจะทำการสังหารบุตรให้เต่าระดับผู้แก่สูและบุตรให้เต่าผู้จงโคพันเหล่านี้ทั้งหมดมันก็แทบจะไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยและในตอนนี้ด้วยกันมาถึงคำอาจารย์จนจริงซึ่งเป็นบุตรอาจากครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งมันก็ได้ทำให้ปราจารย์ชิงหลงเพียงความมั่นใจขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นในแง่มุมของอาจารย์จนจริงแม้ว่าความแข็งของเย่เทียนนั้นจะแข็งแกร่งเพียงใดเขาก็คงจะสามารถที่จะกลับบุตรอาจากครึ่งขั้นในระดับอ่อนแอในขอบเขตทุกสรรพสิ่งเท่านั้นซึ่งมันถือว่าเป็นขีดจำกัดของบุตรให้เต่าผู้จงโคพันเช่นกันและเขาไม่คิดว่าบรรพบุรุษที่เต่าผู้จงโคพันจะสามารถต่อสู้กับเขาได้ไม่เช่นนั้นมันคงจะเป็นเรื่องไร้สาระมากเกินไปปราจารย์ดวนจริงออกไปให้พ้นทางข้าสาเย่เทียนได้กล่าวมาเย็นชาบรุษที่เต่าแห่งกฎวิธีพระราชบังจาพัดแห่งสวรรค์ของพวกเราจะไม่ยอมให้มนุษย์ของเจ้ามีโควต้าเด็ดขาดแต่พอมนุษย์ของเจ้านั้นกลับต้องการโควต้ามากถึง50ที่ข้าต้องขออภัยด้วยจำนวนนี้มันมากเกินไปและบรุษที่เต่าแห่งกฎวิธีเจ้าเองก็ไม่มีสมบัติที่รับจำนวนมากมายขนาดนี้แต่ถ้าหากภูเขารามินต้องการรับโควต้า50ที่ข้าเองนั้นก็ไม่มีปัญหาปราจารย์จวนจริงได้กล่าวมาปราจารย์งามกรและปราจารย์ไพบัติในสายฟ้าแห่งพระเจ้าปังจาพัฒน์สวรรค์มีแต่พวกเขาเท่านั้นที่จะบอกว่าข้านั้นมีคุณสมบัติหรือไม่ส่วนปราจารย์จวนเจิงเจ้านะไม่มีสมบัติที่จะพูดคุยกับข้าหลังจากที่ทำการพูดจบเย่เทียนก็ได้ทำการหยิบหอกสังสวรรค์ออกมาหอกสังสวรรค์ในปัจจุบันนั้นได้รับการขัดเกลาด้วยวัสดุหายากหลายชนิดและมันก็ได้ถูกยกระดับกลายเป็นอุปกรณ์ครึ่งอาณาจักรมานานแรงและพลังของมันก็เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากเงาทะลุเย่เทียนได้ทำการใช้ทักษะต้องห้ามเป็นความมืดของเขา แม้ว่าเย่เทียนจะไม่ได้ใช้พลังโจมตีที่รุนแรงที่สุดแต่พลังโจมตีด้วยหอกอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดสูงสุดของบุตรแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งแต่พระอาจารย์ดวนจริงนั้นเขาไม่ใช่บุตรแห่จากกึ่งขั้นในระดับสูงสุดในขอบเขตทุกสรรพสิ่งเขานั้นอยู่ในขั้นกลางในขอบเขตทุกสรรพสิ่งเท่านั้นถึงแม้ว่าการป้องกันของเขานั้นจะอยู่ในระดับสูงแต่โดยรวมแล้วพลังการต่อสู้ของเขานั้นก็ยังอยู่ในระดับกลางของบุตรแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งและอาจจะสูงกว่าบุตรแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตขั้นกลางในขอบเขตทุกสรรพสิ่งเล็กน้อยตุ้มหอกสหสวรรค์ได้ทำการแทงทะลุการป้องกันของปรมาจารย์ดวนจริงซึ่งมาทำให้ปรมาจารย์ดวนจริงได้รับบาดเจ็บด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวการป้องกันของเราได้ถูกทะลวงจากนั้นเลยปรมาจารย์ดวนจริงตกตะลึงการป้องกันของเขานั้นอยู่ในระดับสูงของบรรพบุรุษแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตทุกสิ่งแต่แน่นอนแต่การโจมตีของเย่ทีก็สามารถทะลุการป้องกันของเขาได้อย่างง่ายดายนี่มันจะต้องเป็นการโจมตีของบุตรแห่จากกึ่งขั้นระดับสูงในขอบเขตทุกสรรพสิ่งแต่ไม่ต้องสงสัยหรือแม้แต่ระดับสูงสุดในขอบเขตทุกสรรพสิ่งด้วยซ้ำมันเป็นไปไม่ได้เจ้านั้นอยู่ในขอบเขตบุตรให้เต่าผู้จงโคพันเท่านั้นแต่การโจมตีที่เจ้าเพิ่งแสดงออกมานั้นกลับอยู่ในระดับสูงของบุตรแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งสิ่งนี้มันเป็นไปได้อย่างไรกันปราจารย์หยวนจริงรู้สึกหวาดกลัวไปอย่างมากนั่นเป็นความไม่รู้ของเจ้าเองเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากการขัดขวางของอาจารย์หยวนจริงบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรกึ่งขั้นจำนวนมากของพระเจ้าปางตาพัฒนสปาและภูเขาดหมินจึงได้เดินทางมาถึงทีละคนเช่นกันจะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นต่างก็สนใจต้นไม้โลกโบราณอย่างมากเช่นกันในด้านของพระสว่างตาพัดแห่งสปาพวกเขามีพระอาจารย์ทางสายฟ้าเป็นผู้นำเพราะพระอาจารย์เงามังกรนั้นไม่ได้เดินทางมาในด้านของภูเขาดหมินพระอาจารย์ขุนเขาเฟิงซานไม่ได้ปรากฏตัวแต่เป็นพระอาจารย์จินเฉินที่เป็นผู้นำพระอาจารย์จินเฉินที่เป็นบุตรแห่จากครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งกระดอมกลัวดังนั้นเขาจึงสามารถที่จะต่อสู้กับพระอาจารย์พระบัติทางสายฟ้าได้ดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องให้พระอาจารย์ขุนเขาเฟิงซานเป็นคนออกหน้าในครั้งนี้แม้ว่าการกำเนิดของต้นไม้โลกโบราณจะมีความสำคัญไปอย่างมากแต่มันก็ไม่ได้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะทำให้พระเจ้าพังตาพัดแห่งสวรรค์และภูเขาทมิฬพยายามเพื่อมันอย่างเต็มที่หลังจากกมาถึงขบวนการพยบัติทางสายฟ้าเขาก็ได้ทำการจ้องมองไปที่เจทีและกล่าวออกมาว่าปรมาจารย์แห่งกฎวิธีถ้าเจ้าต้องการ50โควต้านั้นมันจะมากจนเกินไปพวกเจ้านั้นมีบทแห่จากกึ่งขั้นจำนวนมากมายในภูเขาทมิฬและถ้าหากบทแห่จากกึ่งขั้นเหล่านี้ต้องการที่จะนำบรรพบุรุษไต่เต่าผู้จงโคภาและบทไต่เต่าผู้แก่งสุดจำนวนมากเข้าไปด้วยภูเขาทมิฬเขาบอกเจ้าก็คงจะต้องการโควต้าหลายพันที่ไม่ใช่หรือ ซึ่งมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะผู้ตนที่สามารถบ่มเพาะภายในทะเลสาบแห่งนี้จะต้องเป็นบุตรเทพเจ้าผู้จงโคภาในระดับสูงสุดของโลกโบราณต้องห้ามแห่งนี้และมันก็เห็นได้ชัดว่าทะเลสาบโลกโบราณแห่งนี้มีโควต้าเพียงแค่ไม่กี่ร้อยแห่งเท่านั้นดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าเพียงแค่ผู้เดียวจะรับ50โควต้าเอาละจะได้พูดถึงปัญหาโควต้าในเวลานี้พวกเรามาตรวจสอบขนาดของทะเลสาบโลกโบราณกันก่อนเย่เทียนได้กล่าวออกมาหลังจากนั้นจิตสำนึกของบุตรแห่จากครึ่งขั้นต่างเข้าไปสำรวจที่ด้านในของต้นไม้โลกโบราณในทันทีตุ้มทะเลสาบต้นกำเนิดขนาดใหญ่ได้ปรากฏขึ้นในการสำรวจของจิตวิญญาณของเย่เทียนซึ่งทะเลสาบต้นกำเนิดนี้มีขนาดใหญ่ไปอย่างมากและมันก็ยิ่งกว่าทะเลสาบต้นกำเนิดของโลกโบราณทั่วไปหลายสิบเท่าทะเลสาบต้นกำเนิดแห่งนี้มันใหญ่มากจนสามารถรองรับผู้คนได้มากถึง800คนในการบ่มเพาะปราจารย์พยาบัติสภาได้กล่าวมาใช่แล้วโควต้ามันมี800ที่และมันก็ไม่ได้อนุญาตให้บุตรแห่จากกึ่งขั้นสามารถเข้าไปได้เพราะท้ายที่สุดแล้วร่างกายของต้นไม้โลกโบราณก็ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับบุตรแห่จากกึ่งขั้นมากนักเพราะร่างกายของบุตรแห่จากกึ่งขั้นจากพวกเรานั้นมันมีความแข็งแกร่งมากกว่าร่างกายของโลกโบราณปราจารย์จินเฉินได้กล่าวมาหลังจากการเจรจาของโควต้าทั้งหมด800ที่จากการแบ่งเริ่มต้นนั้นภูเขาดามินได้รับ400ที่และพระสว่างตาพัดแห่งสวรรค์ก็ได้รับไปเช่นกัน400ที่แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายกำลังจะตกลงกันเย่เทียนก็ได้กล่าวออกมาว่าข้าไม่เห็นด้วยข้าคิดว่าภูเขาดามินของพวกเรานั้นควรจะรับ450ที่แต่พระสว่างตาพัดแห่งสวรรค์นั้นควรจะรับ350ที่ปราจารย์พระบัตรสฟ้าโกรธไปอย่างมากและได้จ้องมองไปที่เย่เทียนปราจารย์แห่งกฎวิธีเจ้าอย่าได้มากจนเกินไปปราจารย์จินเฉินของภูเขาดามินของพวกเจ้านั้นได้ทำการตอบตกลงแล้วแต่บุตรเทพเต่าผู้จงโคพันเช่นเจ้านั้นมีคุณสมบัติอะไรที่จะมาคัดค้านในเรื่องนี้หากเจ้าต้องการ50โควต้าเจ้าก็ควรจะไปขอโควต้าเหล่านี้กับปราจารย์จินเฉินเพราะโควต้า400ที่ของพระสว่างตาวัดแห่งสวรรค์กับพวกเราจะไม่ถูกลดลงไปมากกว่านี้จะแน่นอนในเวลานี้ปราจารย์จินเฉินได้รู้สึกว่าเย่เทียนนั้นล้ำเส้นมากเกินไปแล้วและที่สำคัญไปกว่านั้นเขานั้นถือว่าเป็นผู้นำในเวลานี้ในเมื่อเขาเห็นด้วยแต่เย่เทียนก็ยังคัดค้านนี่มันไม่ได้แปลว่าเย่เทียนนั้นเพิกเฉยต่อการตัดสินใจของเขาอย่างนั้นเลยปราจารย์แห่งกฎวิธีเรื่องนี้ได้ทำการตัดสินไปแล้วข้าตกลงที่จะมอบ30โควต้าสำหรับมนุษย์ของเจ้าแค่นี้น่าจะยังพอแล้วใช่หรือไม่ปราจารย์จินเฉินได้กล่าวมาเพราะท้ายที่สุดแล้วศักยภาพของเย่เทียนนั้นยอดเยี่ยมมากเกินไปในตอนนี้เขาเป็นเพียงบุตรเทพเต่าผู้ยงโคพันเท่านั้นเขากลับมีพลังต่อสู้ของบุตรอาจากครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งแรกและเมื่อใดก็ตามที่เขากลายเป็นบุตรอาจากครึ่งขั้นได้อย่างแท้จริงเขาก็จะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตแห่งการรวมได้อย่างแน่นอนในอนาคตโดยนั้นเขาจะไม่ตั้งใจที่จะรุกรานการมีอยู่ของอาจารย์แห่งกฎวิถีมากเกินไป ปราจารย์จิงเฉินข้าสามารถตัดสินใจในเรื่องนี้ได้เองเย่เทียนได้ทำการก้าวเดินไปข้างหน้าและได้มายืนอยู่ตรงหน้าปราจารย์ฮันไซฟาเขาได้กล่าวออกมาว่าปราจารย์ฮันไซฟาพวกเรามาเดิมพันกันเอาเป็นการต่อสู้ระหว่างเจ้าและข้ากำหนดเวลาอยู่ที่3 นาทีถ้าหากข้าพ่ายแพ้ภูเขาทมิฬจะมอบ30โควต้าของข้าให้กับเจ้าแต่ถ้าหากข้าชนะเดิมพันครั้งนี้พวกเจ้าจะต้องมอบโควต้าให้กับข้าข้อตกลงนี้เป็นอย่างไรบ้างปราจารย์แห่งกฎวิธีปราจารย์จิงเฉินรู้สึกกังวลจริงอย่างนั้นเหรอปราจารย์ไพบัติฮันไซฟ้าได้กล่าวมาด้วยความประหลาดใจเขานั้นเป็นถึงบุตรแห่งจากกึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมตัวแต่เย่เทียนนั้นเป็นเพียงบุตรเทพผู้ยงโคพันเท่านั้นแม้ว่าพลังการต่อสู้ของเขาจะสามารถเทียบเคียงกับบุตรแห่จากกึ่งขั้นในระดับสูงสุดในขอบเขตทุกสิ่งได้แต่แม้ว่าบุตรแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตทุกสิ่งจะสว่างมากเพียงใดแต่เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของบุตรแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมอย่างแน่นอนเพราะช่องว่างของความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นมันมีมากจนเกินไปเพราะหากเขาทำการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียวมันก็เพียงพอแล้วที่สามารถจัดการกับบุตรอาจากกึ่งขั้นในขอบเขตทุกสิ่งได้แต่ในคราวนี้เย่เทียนกลับต้องการที่จะเดิมพันต่อสู้กับเขาเป็นเวลา3 นาที3 นาทีนั้นเป็นเวลาที่นานไปอย่างมากสำหรับบุตรอาจากกึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมตัวเราพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าพวกเขาสามารถโจมตีได้กี่ครั้งกันในเวลาเพียงชั่วพริบตาบรรพบุรุษแห่จากกึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมตัวสามารถสังหารบุตรแห่จากกึ่งขั้นระดับสูงในขอบเขตทุกสรรพสิ่งได้อย่างง่ายดายภายในเวลาเพียงแค่3 นาทีและเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเย่เทียนจึงได้ทำเช่นนี้ได้สิข้ารับปากเย่เทียนกล่าวเห็นด้วยเอาละข้าก็เห็นด้วยเช่นกันปราจารย์ไพบัติไฮไซฟ้าได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มแต่หากเย่เทียนยืนการที่ส่ง30โควต้าให้กับพระราชวังตาพัดในสปาแต่หากเขาไม่ยอมรับเขาก็คงจะเป็นคนโง่ไปแล้วเพราะสำหรับเขาข้อตกลงนี้เขาจะต้องได้รับชัยชนะ 100% ในอีกด้านหนึ่งปราจารย์จินเฉินยังคงพยายามจะเต็มที่เพื่อที่จะโน้มน้าวเย่เทียนแต่เย่เทียนกลับไม่อธิบายอะไรกับเขาเลยเพราะเย่เทียนรู้ดีว่าคำอธิบายของเขานั้นมันแทบจะไร้ประโยชน์เพราะอาจารย์จินเฉินไม่มีทางเชื่ออย่างแน่นอนผู้คนภายนอกอาจจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างโควต้า30ที่50ที่นั้นอาจจะไม่มากนักแต่สำหรับเผ่ามนุษย์แล้วโควต้าเพียงแค่หนึ่งที่มันก็หมายถึงมีผู้แข่งเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งดังนั้นโควต้าแต่ละที่จึงมีค่าไปอย่างมากและเนื่องจากเย่เทียนได้นำเผ่ามนุษย์ที่เก่งมาทั้งหมด50คนเย่เทียนจึงต้องการที่ให้พวกเขาทั้งหมดมีโอกาสเข้าสู่ทะเลสาบต้นกำเนิดของโลกต้นไม้โบราณทั้งหมดณดินแดนที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่และอยู่ไม่ไกลจากต้นไม้โลกโบราณเย่เทียนได้ทำการเผชิญหน้ากับอาจารย์ทันฟ้าและการต่อสู้ระหว่างทั้งสองนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และปรมาจารย์จินเฉินที่กำลังเฝ้าดูการสู้อยู่ไม่ไกลเขานั้นก็ได้ทำการตัดสินใจแล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่เทียนกำลังจะร่วงโรยเขาจะไปช่วยเหลือเย่เทียนอย่างแน่นอนและแม้ว่าเย่เทียนจะโง่ไม่แค่ไหนเขาก็เป็นอาชญะที่มีศักยภาพที่สุดของภูเขาทหมินและเขานั้นจะกลายเป็นบุตรอาณาจักรถึงขั้นอย่างแน่นอนในอนาคตและเขาเองนั้นยังถูกคาดหวังให้กลายเป็นผู้ดำรงอยู่ของผู้แข็งที่สุดภายใต้ขอบเขตบรรพบุรุษอาณาจักรดังนั้นเขาจึงต้องการรักษาเย่เทียนเอาไว้ซึ่งเป็นคำสั่งของอาจารย์ขุนเขาเฟิงซาแต่ความคิดของอาจารย์อาจารย์ฟ้านั้นแตกต่างออกไปเขาต้องการที่จะสังหารเย่เทียนด้วยศักยภาพของเย่เทียนนั้นที่ยิ่งใหญ่จนเกินไปเขานั้นเป็นเพียงบุตรเต่าผู้จงโคพันเท่านั้นก็สามารถที่จะกลับบุตรอาณาจักรถึงขั้นชั้นนำในขอบเขตทุกสรรพสิ่งได้มันช่างเป็นศักยภาพที่น่าสะพรึงกลัวมากจริงๆและแม้แต่ภายในอาณาจักรเทพและสังสวรรค์ก็จะไม่มีบุตรเต่าผู้จงโคพันเช่นนี้และถ้าหากเย่เทียนยังคงเติบโตต่อไปพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ก็คงจะต้องใช้ชีวิตลำบากภายใต้การกดดันของเย่เทียนอย่างแน่นอนก่อนหน้านี้บุตรอาณาจักรถึงขั้นของภูเขาทหมินได้ทำการปกป้องชีวิตของเย่เทียนและแม้แต่ปราจารย์ขุนเขาเฟิงซาก็ยังออกมาอย่างโลกภายนอกเพื่อทำการหยุดยั้งปราจารย์กรรมกรดังนั้นพระราชวังตาพัดในสวรรค์จึงไม่ได้มีโอกาสที่จะสังหารเย่เทียนได้เลยแต่ในคราวนี้มันแตกต่างออกไปเขานั้นสามารถต่อสู้กับเย่เทียนได้อย่างถูกต้องและเมื่อใดก็ตามที่ความเร็วของเขามากพอมันก็เพียงพอแล้วที่จะสังหารเย่เทียนได้ในทันทีซึ่งมันจะทำให้ปราจารย์จิงเฉินไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเย่เทียนได้ทันอย่างแน่นอนมาเริ่มกันเถอะเย่เทียนได้กล่าวออกมาในเวลานี้ปราจารย์ไฟฟ้าได้นำอาวุธใหม่ของเขาออกมาดาบภัยบัติทันไฟฟ้านี่เป็นอาวุธระดับอาณาจักรกึ่งขั้นที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าพังตาพัดไอสปานและวัสดุหลักก็คือกระดูกของอินทรีทองคำวิตามินและยังมีวัสดุหายากจำนวนมากดังนั้นพวกเขาจึงสามารถสร้างอุปกรณ์ที่อยู่ในระดับอาณาจักรกึ่งขั้นได้ในที่สุดและมันก็เป็นอุปกรณ์ในระดับอาณาจักรกึ่งขั้นที่ค่อนข้างดีแต่น่าเสียดายที่พระเจ้าพังตาพัดในสวรรค์ไม่ได้มีผู้สร้างอุปกรณ์ในระดับอาณาจักรกึ่งขั้นระดับสูงไม่เช่นนั้นด้วยอุปกรณ์เหล่านี้มันก็ยังพอแล้วที่สร้างอุปกรณ์ในระดับอาณาจักรกึ่งขั้นระดับสูงได้แต่สำหรับการสังหารเย่เทียนแล้วอุปกรณ์ดังกล่าวก็เพียงพอแล้วฟ้าฟ้าปราจารย์ไฟฟ้าได้ทำการโจมตีด้วยดาบไฟฟ้าในเมืองเขาในทันทีและการโจมตีของเขาในครั้งนี้เขาได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาออกมาด้วยเหตุรับต้องห้ามที่แข็งสุดของเขาสายฟ้าฟ้าในตอนที่เขายังไม่เป็นบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมกลัวที่รับต้องห้ามสายฟ้าฟาดของเขานั้นอยู่ในระดับความสำเร็จขั้นสูงเท่านั้นแต่หลังจากที่เขาสามารถเข้าสู่ประตูหินมายาได้มันก็ทำให้เขาสามารถที่จะยกระดับที่รับต้องห้ามสายฟ้าฟ้าให้อยู่ในระดับสูงสุดได้ด้วยที่รับต้องห้ามสายฟ้าระดับสูงสุดบวกกับดาบสายฟ้าที่เป็นอาวุธระดับอาณาจักรกึ่งขั้นและรวมกับพลังต่อสู้ของมนุษย์อาณาจักรกึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมตัวพลังโจมตีของดาบเล่มนี้จึงน่าสะพรึงกลัวในระดับที่ไม่น่าจะเชื่อ และแม้แต่บุตรอาจากกึ่งขั้นระดับทั่วไปในขอบเขตแห่งการรวมรวมก็อาจจะรับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการโจมตีนี้เช่นกันและเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีเช่นนี้เย่เทียนจึงเลือกที่จะไม่ปิดบังความแข็งแกร่งของเขาอีกต่อไปร่างกายสิทธิ์ฮันตัวพลังขีดสูงสุดหอกต้องห้ามก้าวดับแห่งความมืดเย่เทียนได้ทำการแทงออกไปจากเต็มกำลังด้วยหอกก้าวดับแห่งความมืดและการโจมตีของคนนั้นก็ได้ปะทะกับสายฟ้าฟาดพลังของลู่ทางสูงสุดนั้นน่าสะพรึงกลัวไม่เพียงใดและหอกต้องห้ามก้าวดับแห่งความมืดของเย่เทียนนั้นก็อยู่ในระดับสูงสุดในขอบเขตความสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมันห่างไกลจากระดับขีดจำกัดเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นดังนั้นในเวลานี้พลังการโจมตีของเขาจึงสามารถที่จะกลับการโจมตีเต็มกำลังของบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นดาวเขตแห่งการล้อมรวมซึ่งมันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าการโจมตีเต็มกำลังของปรมาจารย์แห่งสายฟ้าเลยตู้มด้วยการปะทะกันของการโจมตีทั้งสองมันก็ต่างทำให้ทั้งฝ่ายถึงกับต้องกระเด็นถอยหลังออกไปซึ่งฉากนี้ทำให้ทุกคนตกใจไปอย่างมากและแม้แต่ปรมาจารย์จินเฉินเองก็ตกใจเช่นกันสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรการโจมตีของอาจารย์แห่งกฎวิธีนั้นสามารถไปถึงขอบเขตของบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นขอบเขตแห่งการรวมรวมได้แล้วปรมาจารย์จินเฉินไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มันเหมือนกับการฝ่าฝืนสวรรค์บุรุษที่เต่าผู้จงโคพันจะสามารถสุพลังได้ขนาดนี้ได้อย่างไรบุรุษที่เต่าผู้จงโคพันคนอื่นเขาพระชบางตาพัดให้สวรรค์และพวกเขาทมินพวกเขาต่างก็ตะลึงเช่นกันพวกเขาทั้งคู่นั้นต่างก็เป็นบุตรเทพเต่าผู้จงโคพันแต่ความแข็งของพวกเขานั้นเหมือนกับมดบัวเมื่อต้องเทียบกับเย่เทียมันจะมีช่องว่างขนาดใหญ่ขนาดนี้เราบางผู้ตนแต่พวกเขาได้อย่างไรกันตุ้มตุ้มตุ้มเย่เทียนและปรมาจารย์ไฟฟ้ายังคงต่อสู้กันต่อไปแม้ว่าเย่เทียนจะต้องใช้พลังของลู่ทางสูงสุดเพื่อคงพลังต่อสู้ของบุตรอาจากครึ่งขั้นดาวเขตแห่งการล้อมรวมแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่เขาจะสามารถยืนหยัดได้เป็นเวลา3 นาทีและเมื่อเวลาผ่านไปปรมาจารย์ไฟฟ้าก็ต้องต่อรึงมากขึ้นเรื่อยๆในตอนแรกนั้นเขาเคยคิดว่าเย่เทียนอาจจะพึ่งพาทักษะพิเศษบางอย่างในการโจมตีของเขาที่ทำให้เขาสามารถระเบิดการโจมตีของบุรุษอาจากหนึ่งขั้นแนวเขตแห่งการรวมรวมออกมาได้แต่ตอนนี้เย่เทียนก็สามารถใช้ทักษะทำแล้วทำได้แต่พวกนี้ก็ไม่ใช่ทักษะพิเศษแต่พวกมันนั้นต่างก็เป็นทักษะทั่วไปและเมื่อเย่เทียนจะทำอย่างไรเขาก็ยังสามารถที่จะต่อสู้กับบุตรอาจากกึ่งขั้นแนวเขตแห่งการรวมรวมได้เป็นประดานดาและนั้นเขาจึงถือว่าเป็นบุตรอาจากกึ่งขั้นแนวเขตแห่งการรวมรวมเช่นกันและผู้ตนทุกคนต่างก็เห็นด้วยในเรื่องนี้ไม่นานเวลาก็ผ่านไปสมาธิเย่เทียนและปรมาจารย์แห่งสายฟ้าได้ทำการแยกออกจากกันเพราะทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถทำอะไรกันได้เลยแต่ปรมาจารย์แห่งสายฟ้านั้นใช้พลังงานไปเพียงนิดเดียวในขณะที่เทียนนั้นได้ใช้พลังงานไปเป็นจำนวนมากถ้าหากเขายังคงต่อสู้อีกสัก2-3 นาทีเขาคงจะไม่สามารถยืนหยัดความแข็งแกร่งของเขาได้อีกต่อไป ซึ่งมันจะลดลงอย่างมากแต่แน่นอนและแม้แต่พลังต่อสู้ของบุตรแห่จากกึ่งขั้นในระดับสูงสุดในขอบเขตแห่งการล้อมรวมเขาก็คงจะไม่สามารถรักษาพลังในระดับนี้ได้เช่นกันในเวลานี้ปราจารย์ไฟฟ้าอยู่ในอารมณ์ที่แย่ไปอย่างมากสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นชัยชนะของเขา 100% ในตอนแรกนั้นในตอนนี้มันได้ผิดพลาดไปแล้วในครั้งนี้พระเจ้าฟางตาพัดแห่งสวรรค์ไม่เพียงแต่จะไม่รับ30โควต้าของเย่ทีแต่กลับต้องสูญเสียโควต้าไปถึง50ที่และเหลือโควต้าเพียงแค่350ที่เท่านั้นแต่ก็โชคดีที่เขาเป็นบุตรแห่งจากครึ่งขั้นของพระเจ้าฟางตาพัดแห่งสวรรค์ที่มีสถานะที่เท่ากับปราจารย์คำกรดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดกล้าที่จะลงโทษเขาแต่ภายในใจของเขานั้นโกรธไปอย่างมากแต่ก็อายเกินไปที่จะกล่าวคำพูดเพราะท้ายที่สุดแล้วเงื่อนไขในข้อตกลงตอนนี้มันก็เป็นเขานั้นที่ตอบตกลงต่อหน้าทุกคนถ้าหากเขาทำการกล่าวคำพูดไม่เพียงแต่พระเจ้าฟางตาพัดแห่งสวรรค์จะเสียหน้าเท่านั้นแต่ความน่าเชื่อถือของพวกเขาก็จะหายไปโดยสิ้นเชิงเช่นกันเอาละครับจบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับได้พลาดกันใดก็ขออภัยในนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับของครับ